นั่งดีให้นั่ง
นั่งลง หวัดดี หวัดดี หวัดดี
อีกข้างนึง
ข้างหนึ่ง
เนี่ยโคล่ามา
โอ้โหแทบจะกัดมือกูเลย
เอาโคล่ามั่งเอาโคล่ามั่งดิ
โคล่านั่งลง โคล่า โคล่านั่ง มานั่งใกล้ๆหน่อย ขยับมา มาใกล้ๆ แม่หรือนาว
แม่
นั่งลง
แม่นก
กินกาแฟไปใหญ่คนนี้
รับให้
ฮัลโหลค่ะ
โคล่านั่ง
โอนไปตั้งแต่เมื่อ
นั่งโอ๊ย
เช้าแล้วจ้ะ
เพื่อนโคล่านั่ง
มี
ไม่ต้อง